สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับผมในช่องอาจารย์ช้างคลองสามนะครับ หัวข้อที่จะคุยกันวันนี้นี่ยังจะเป็นเรื่องประสบการณ์วิญญาณครับ เรื่องนี้ผมได้ยินได้ฟังมาตอนที่ไปเรียนครูสมาธิรุ่นที่ 21 ที่วัดธรรมมงคลครับ ก่อนอื่นนี่ผมต้องปูพื้นเรื่องไสยศาสตร์มนต์ดำให้กับทุกคนได้ฟังก่อน เรื่องนี้มีอยู่จริงครับ เพียงแต่คนที่รู้ว่ามีอยู่จริงมีน้อย ตัวผมเองแต่ก่อนเนี่ยใครมาคุยเรื่องนี้ให้ฟังเนี่ยผมจะมีคำพูดว่าพี่ครับนี่พี่ยังเชื่อเรื่องพวกนี้กันอยู่อีกเหรอครับ คนจะเดินทางไปดาวอังคารกันอยู่แล้วนะครับ เป็นการเบรกคนอื่นครับ จะได้เปลี่ยนเรื่องคุย ใครมาแนวนี้ผมเบรกก็ต้องเปลี่ยนเรื่องคุยทันทีแล้วครับ แต่กลับกลายเป็นว่าพอผมอายุเยอะขึ้นเยอะขึ้นประสบการณ์ชีวิตเยอะขึ้นเนี่ย โอ้ ไม่น่าพลาดเรื่องสนุกพวกนี้เลย จริงๆน่าจะศึกษามาตั้งนานแล้วไสยศาสตร์มนต์ดำมีทุกชนชาติ แล้วก็มีทุกศาสนา ขอยืนยันครับ ไม่ว่าคนนับถือศาสนาไหน ก็จะมีไสยศาสตร์มนต์ดำแฝงอยู่เสมอ เผื่อมีเพื่อนที่เป็นต่างศาสนิกเข้ามารับฟัง การทำร้ายคนด้วยไสยศาสตร์หรือว่าศาสตร์มืดนี้มีหลายอย่าง ตั้งแต่เอาวิญญาณไปทำร้าย วิญญาณที่ว่าเนี่ยอาจจะเกิดจากบรรพบุรุษของตระกูลเนี่ยไปจับมาได้ แล้วก็กักขังหน่วงเหนี่ยวไว้ เอาไว้ให้ลูกหลานได้ใช้งาน หรือเกิดจากลูกหลานที่เกิดมาใหม่ แต่ว่ามีอำนาจจิตติดตัวมา แล้วก็ได้เรียนรู้วิชาทางไสยศาสตร์ สามารถที่จะบังคับวิญญาณเนี่ยมาเป็นข้าทาสบริวารได้ ก็เหมือนในหนังที่เราดูนั่นแหละครับ เขาก็จะต้องกำหนดเป้าหมายก่อน ว่าเอ๊ะจะไปเอาวิญญาณจากไหนมาใช้งาน ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นวิญญาณผู้หญิง ไม่น่าเชื่อครับ เกิดเป็นหญิงแท้จริงแสนลำบาก ขอกลับไปที่วัดธรรมมงคลนะครับ ในหลักสูตรครูสมาธิรุ่นแรกๆเนี่ยหลวงพ่อวิริยังจะเป็นคนสอนทั้งหมด แล้วก็มีสอนอยู่ที่วัดธรรมมงคลแค่สาขาเดียวเท่านั้น ยังไม่มีสาขาอื่น ลูกศิษย์ก็จะได้เรียนกับหลวงพ่อโดยตรง น่าภูมิใจมาก เป็นรุ่นบุกเบิกครับ ในกลุ่มนั้นเองก็จะมีลูกศิษย์ท่านหนึ่งเนี่ยแหละครับ ที่เป็นคนต้นเรื่องของเรื่องนี้ ขอบอกกันว่าเรื่องนี้นี่ผมไม่ได้ฟังมาจากคนต้นเรื่องนะครับ ผมฟังมาจากศิษย์พี่ท่านหนึ่งที่มาสอนผมในหลักสูตรครูสมาธินี่แหละ ได้กล่าวเตือนนักเรียนทุกคนในชั้นเรียน เตือนบอกว่าให้พวกผมระวังให้ดี อย่าคิดว่าเราเรียนครูสมาธิแล้วเนี่ยจะเก่งกล้าสามารถถึงขนาดช่วยคนที่โดนคุณไสยได้ ถ้าหากว่าเรามีญาติหรือเพื่อนๆที่โดนคุณไสยก็ไปหาหมอไสยเวทสายขาวให้ช่วยดีกว่า เพราะว่าความรู้เรามันครึ่งๆกลางๆครับ งูงูปลาปลาเนี่ยช่วยเขาไม่ได้หรอก ย้อนกลับไปที่เรื่องของคนต้นเรื่องที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อนะครับ เป็นผู้ชาย หลังจากที่เรียนจบไปแล้วเนี่ยคิดว่าคงจะมีความมั่นใจในระดับหนึ่งนะคนที่โดนคุณไสยเล่นงานก็คงจะเป็นคนรู้จักของลูกศิษย์หลวงพ่อท่านนี้แหละครับเห็นขึ้นมาก็คงจะทนไม่ได้ก็ไปหาวิธีช่วย ปรากฏว่าช่วยไปช่วยมาอีท่าไหนไม่ทราบ คุณไสยที่ว่าเนี่ยกลายมาเป็นเข้าตัวคนช่วยแทนเชื่อไหมครับว่าผู้ชายแท้ๆเนี่ยท้องป่องออกมาเหมือนกับผู้หญิงท้อง 8-9 เดือนพอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ก็รีบกลับมาหาหลวงพ่อที่วัดครับเพื่อที่จะให้ช่วย หลวงพ่อบอกวิธีการให้ปฏิบัติตามอย่างแรกเลยท่านบอกว่าให้หยุดงานก่อนแล้วก็ให้มาอยู่ที่วัดสักประมาณ7วัน7คืนมาถือศีลอุโบสถก็คือถือศีล8เนี่ยแหละครับบวกเพิ่มไปอีก3ข้อจากศีล5ก็จะมีวิกาละโภชนาไม่ใช้เครื่องหอมหรือน้ำหอมใดๆแป้งนี่ก็ทาไม่ได้รวมทั้งไม่นอนบนฟูกที่สูงเกิน1นิ้วพร้อมกันนั้นก็ให้ย้ายนิวาสถานมาอยู่ที่โบสถ์แทนครับให้นั่งสมาธิเป็นหลักปรากฏว่าสิ่งที่หลวงพ่อบอกไว้นั้นช่วยได้จริงๆครับแค่ลูกศิษย์ท่านนั้นปฏิบัติธรรมไม่ถึง7วันเลยสิ่งที่อยู่ในท้องก็ต้องหนีหายออกไป สาเหตุที่หนีหายออกไปเนี่ยอธิบายได้ดังนี้นะครับ ว่าสิ่งที่ไม่ดีเหล่านี้เนี่ยอยู่กับสิ่งที่ดีไม่ได้สิ่งที่ดีก็คือโบสถ์เป็นที่สถิตของรูปพระพุทธเจ้ารวมทั้งลูกศิษย์ของหลวงพ่อท่านนี้ก็ปฏิบัติธรรมและถือศีล8แยกเป็น2อย่างนะครับปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิด้วยและถือศีล8ด้วยสรุปง่ายๆว่าวิญญาณร้ายที่อยู่ในตัวเนี่ยก็ต้องระเห็จหนีกลับไปแทบไม่ทันเพียงแต่ว่ามันมีเรื่องน่าเศร้าเกิดขึ้น ก็คือหลังจากนั้นประมาณเดือนหนึ่งหรือ2เดือนเนี่ยแหละครับ ลูกศิษย์ของหลวงพ่อก็ได้เสียชีวิตเนื่องจากบอบช้ำภายในมันอาจจะไม่ได้จบแบบ happy ending เหมือนในหนังนะครับที่ว่าคนชั่วจะต้องเป็นฝ่ายพ่ายแพ้แต่ผมอยากจะบอกว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอหมอไสยศาสตร์ที่ใช้วิชาความรู้พวกนี้รังแกผู้คนหรือทำร้ายผู้คนจนถึงแก่ความตาย เมื่อตายไปแล้วเนี่ยก็จะโดนพญามัจจุราชพิพากษาละครับมีทั้งวิญญาณของผู้เสียชีวิตและวิญญาณที่โดนหมอผีบังคับไปเป็นโจทก์ชี้ตัวทางไปของหมอไสยศาสตร์สายมืดก็ไม่มีอะไรนอกจากนรกนะครับหรือถ้ายังไม่ลงนรกก็ต้องหนีระหกระเหินอยู่บนโลกมนุษย์ ในฐานะวิญญาณเร่ร่อนหรือบางทีก็ไปปลอมเป็นวิญญาณอย่างอื่นเพื่อหนีการจับกุมไม่แตกต่างจากผู้ร้ายที่หนีการจับกุมของตำรวจไอ้ที่ผมเล่าให้ฟังถึงเรื่องบัญชีนรกแล้วก็การขึ้นศาลนรกเนี่ยไม่ได้คิดขึ้นเองนะครับผมฟังมาจากลุงช้างถือว่าเป็นความรู้ผสมผสานครับจากหลวงพ่อวิริยังแล้วก็อาจารย์ช้างซึ่งก็เป็นอาจารย์ของผมทั้งคู่ หากว่าใครที่โดนคุณไสยแล้วเนี่ยสามารถที่จะนำวิธีที่หลวงพ่อสอนไว้เนี่ยเอาไปใช้ได้เลยครับช่วยกันเผยแพร่เพื่อเป็นวิทยาทาน กับอีกอันหนึ่งก็คือไปหานักไสยศาสตร์ไสยขาวเพื่อขับไล่วิญญาณออกไป แต่ไม่ว่าจะยังไงหากว่าร่างกายบอบช้ำจนเกินควร สุดท้ายก็ต้องเสียชีวิต แต่ไม่ต้องห่วงครับ คนที่ช่วยผู้อื่นแล้วต้องเสียชีวิตนี่ผมเชื่อว่าไปดีแน่นอน ตอนหน้าผมจะเล่าให้ฟังถึงเรื่อง การทำคุณไสยแล้วเหยื่อเนี่ยเป็นลูกสาวของวิศวกรท่านหนึ่ง เอาว่าวิศวกรท่านนั้นเนี่ยอยู่มาอายุ 60-70 ปี ไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้เลย เรื่องราวจะเป็นยังไง ไว้พบกันตอนถัดไป วันนี้ขอจบเพียงแค่นี้และขอลาไปก่อน ขอคุณพระคุ้มครองทุกท่านครับ สวัสดี